นี่นะครับขับเคลื่อนได้นะครับ ถอยหลังได้นะครับ
จะลองดูนะครับ
เดี๋ยวจะลองเป็นกิ่งใหญ่นะครับผม
จะลองดูครับ
กิ่งไม้ใหญ่นะครับอ่ะ ลองให้พี่ สับย่อยได้นะครับกิ่งใหญ่นะครับ อย่างนี้เครื่องดับนะครับใหญ่เกิน อ่ะ ใหญ่เกินเครื่องจะนะครับมันจะค้างอยู่ในนี้นะครับ อ่ะดับไปเดี๋ยวย่อยใหม่มันจะติดตรงตาไม้มันแข็ง จะลองเป็นกิ่งไม้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองเป็นกิ่งไม้นะครับอ่ะ กิ่งกิ่งสองนิ้วก็ได้นะครับแต่แป๊บนึงกิ่งสองนิ้วก็ได้นะครับ นี่นะครับสับย่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดกิ่งเล็กๆอย่างนี้สบายเลยนะครับผม กิ่งไม้ยอดไม้นะครับ นี่กิ่งใหญ่นะครับ
ผมจะลองด้วยนะ
จะลองกิ่งใหญ่นะตอนนี้เกือบสามนิ้วแล้วตอนนี้เกือบสามนิ้วแล้วใหญ่แล้ว อย่างนี้ไม่ไหวนะครับใหญ่ไปนะครับ อย่างนี้ใหญ่ไปนะครับเอาพี่แพรลองเอาเทียบกับแขนดู อย่างนี้ใหญ่ไปนะครับใหญ่เท่าแขนนะครับใหญ่ไป
ไม่ไหว
ให้ยอดไม้ได้
ถ้า ถ้าน้อยๆถ้าอันอ่อนได้อยู่
ครับ
อันนี้มันแข็งไปครับ
ใหญ่ขนาดนี้เอาไปทำเสาบ้านดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปทำฟืนดีกว่าอย่าไปย่อยทิ้งเลย อ่ะ ถ้าถ้าเครื่องดับก็สตาร์ทติดได้เลยนะครับสตาร์ทใหม่ได้เลย นะ เป็นเข้าเกียร์หมุน นี่นะครับ มันจะดึงมันจะดึงกิ่งไม้เข้าไปเองเลยนะครับ
มากมาก
อ่า ดึงกิ่งไม้เข้าไปเองเลยนะครับ นี่ฮะ สับย่อยเป็นปุ๋ยได้เลยนะครับ ที่เขาเอามาอีกแล้วนะครับอ่ะ เราจะลองดูกิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ อ่ะ ใส่ไปทั้งกิ่งเลยนะครับมันจะดึงเข้าไปเองนะครับ เออเลี้ยงท่าดีๆ เฮ้ พอแล้ว หมดไปหลายกิ่งแล้ว นี่ครับโอเค